ฮัลโหล สวัสดีครับผม ก็กลับมาอยู่ใน MK สล็อต กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้มาเล่นเกมในค่าย pp นะครับผม เกมชื่ออะไร Gold Rush Gold Rush Go เกาลัด โอเค เกมชื่อเกาลัดนะครับผม เดี๋ยวนะ ทำไมเครดิตผมมีพันห้าวะผมงงไปหมดละ What the fuck ผมเอา ผมเติมมาห้าร้อยอะทำไมมันได้พันกว่าบาท อะไรวะ งงวะ ถอนแม่งเลยได้ปะเนี่ย เอาเป็นว่าผมบิดไว้ที่สิบห้าบาทแล้วนะผม ลุยกันเลย ไป let's go ไป ลุยกันเลยครับ เดี๋ยวนะ ขออ่านรายละเอียดหน่อย ไอตัวนี้แพงสุดเนาะ scatter น่าจะเป็นไอเหมืองนี่นะ อ๋อ มีเลเวลเก็บด้วย โอเค ไปเรื่อยๆ อุ้ย scatter มาสองตัว เห็นตัวแพงนะเนี่ย หกสิบบาท โอ้ scatter มาสองตัวอีกแล้วทุกคน จะเข้าหรือเปล่าเหอะประเด็น มาสองตัวอีกแล้ว มาหน่อยเพื่อน เอาหน่อย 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 ไป Let's go หรือผมเล่นแตกไว้แล้วผมยังไม่ได้ถอนวะ ช่างมัน ปั่นไปเหอะ เฮ้ย ขอเข้าฟรีเกมหน่อยครับ โอ้โห ไอ้ลุงมาบานเลย แต่ไม่เข้า อะไรวะ มาไหมเนี่ย มาหน่อยเพื่อน กดค้างไหม มันมีฟีเจอร์ช่วยป่าวะ อุ้ย scatter มาสองตัว ไม่แตกแม่เลยวะ ขอเข้าฟรีเกมรอบนึงพอใจละ กดค้างไหมกดค้างไหมกดค้างไหมกดค้างกดค้างไหมกดค้าง มาไหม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 โอ้เงินยุบวาบเลยวะ ไอ้ลุงอุ้ยสองตัวเอง มาหน่อยเพื่อนมาหน่อยเพื่อน มาหน่อยเพื่อนโอ้ ไม่มาวะสลับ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 บ้าง สูตรเดิมสูตรเดิม ยี่สิบตาไปเลย เทอร์โบด้วยไป มาไหม ไม่เข้าอ่ะทุกคน อะไรวะ กดหยุด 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 มันจะเข้าให้กูไหมเนี่ย เพื่อน เข้าหน่อยดิ เอาเว้ยไอ้ลุงมาสี่ตัว ไหนไปสองร้อยสี่สิบบาท ให้ลุงมาห้าตัวได้เท่าไหร่นะ สามร้อยโอเค เมื่อกี้มา แปลกๆ อืมผมว่าอุ๊ย เนี่ยสามร้อย สวย แต่ก็ขาดทุนอยู่ดีครับ ไปโลไป จะเข้าให้พี่ไหมน้อง เข้าหน่อยเฮ้อะ นานแล้วนะ ไอ้หนุ่ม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  โอ้โหแม่งขาดตัวเดียวตลอดเลยช่องกลางเนี่ย โอ้โห ไม่เข้าหรอทุกคน จะเข้าไหมครับ ดูดิมันเว้นไว้ทำไมวะไอ้ บ้า ขอลุ้นหน่อยโอ้โหไม่ให้ลุ้นด้วย รัวไป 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 รัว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  ต้องมาแล้วต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยต้องมาแล้ว ต้องมาหน่อยแล้ว โอ้มาสองตัวเมื่อกี้เนี่ย เสียดายจัด มาหน่อยดิเพื่อน มาหน่อยดิเพื่อน เฮ้ยมันเข้าฟรีเกมยากขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน นี่จะเป็นร้อยทีแล้วมั้งเนี่ย โอ้ขาดช่องกลางแล้วเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยเกินเข้ายากเกิน ไหลเป็นน้ำเลย กูไม่ไหวแล้วนะเข้าหน่อยกูสองอันอีกแล้วเออ แทบหมดทุกคน มันจะได้ออกไปเท่าไหร่ครับ มันก็จะไม่มาซะแล้ว โอเคครับผมไป ขอให้คุ้มค่าเถอะนะ เก็บก้อนทองอ๋อสะสมก้อนทอง อ๋อ scatter คือปกฟรีเกมนะครับผม เอา scatter มาอีก ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เพิ่งได้สี่ไปห้าบาท ต้องเก็บทองกับ scatter เยอะๆเลย โอเคสวย โอเคสวย ไปขั้นสองแล้วเว้ย add เข้ามาเลย add เข้ามาเลยไอ้ลุงเนี่ย โอ้สวย มาสองอันแบบนี้ก็บวกสี่ไปเลยครับ โอ้ยลุง ลุงขาดแถวนึงสองแถว ลุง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  scatter มาอีกครับ ทองก็ได้ โอ้โหอย่าอย่าอย่าว่าวอ่ะอย่าว่าวเป็นพอ โอ้โหมันไม่ได้อ่ะมันไม่เข้ารายจ่าย เอาทองมาสวย อุ้ยทองมาสองอันสวย อย่างเงียบอย่างเงียบขอร้อง scatter มาได้อีกมาเลยนะ เฮ้ย ไม่ดีแล้วมั้งเนี่ย โอเค scatter มาอยู่ ขาดไอ้เม็ดก้อนนั้นอีกสองเม็ดเองอะจะให้เราปะวะ ขอเฮ้อะ โอเคขาดอีกเม็ดเดียว อืม มันไปทีละนิดทีละหน่อยวะทุกคน โอเค โอ้โห scatter มา สวย ชนไป บวกอีกสองฟรีเกม มาหน่อยเถอะไอ้ลุง อือไอ้ทองนั่นมาก็ได้นะ ขอไปเลเวลสามหน่อย ขอไปเลเวลสามหน่อย โอ้ไม่มาว่ะ ไอ้ลุงมึงมาน้อยมากอะ บวกไปอีกสองฟรีเกมแล้วทุกคน ไปไปไป โอ้โห ถ้าเข้าอีกนะมึงมาอีกสิบฟรีเกมอะ มาอีกสี่หมุนครับ อืมลุง เมื่อไหร่มึงจะออกไป เอ้ย เมื่อไหร่มึงจะออกมา ขอไอ้นี่ก็ได้นะ ก้อนทองก้อนเดียวเลย โอ้ ก้อนทองก็ไม่ให้ว่ะ เม็ดเดียวเองอะ นาน โอเคมาแล้ว ไปเลเวลสามแล้วทุกคน add เข้าไปอีก มาหน่อย โอ้โห มึงยังเว้นช่องกลาง บวกอีกสองฟรีเกมครับ ไปยาวๆ ต้องแตกบ้างแล้ววะ ต้องมีช็อตแบบฟิง โอ้โห บวกอีกสองฟรีเกม มึงเว้นไว้ทำไมเนี่ยตรงเนี้ย บวกอีกสองครับ ให้ตายอะลุง วายก็มาช่วยขนาดนี้แหละ เอาทองมา น่าดูแถวหน้า ขอหน่อยเฮ้ย ทองมาอีก บวกอีกสองให้เกม ไหลไป เอ้า เอ้ย ไม่เข้าลายเหรอ เนี่ย โอ้ จบแล้ว ลุงสาวมาครบแถวทั้งที มันเหมือนไม่ได้แอดเข้ามาเลยนะ น้อยจัด โอเค scatter มาอีก คุ้มปะเนี่ย <laughs> เป็นฟรีเกมที่ยาวมากทุกคน แม่งบวกยับเลย บวกฟรีเกมอะ แต่ตังค์ไม่บวกเลย โอเค มาอีกสี่หมุน สวย แต่ทองนี่ยังต้องการอีกสาม โอ้โห ลุงแม่งไม่เข้าแบบดีๆเลยอะ แม้แต่ครั้งเดียว ปกติแอดระดับเลเวลสามนี่มันต้องมาแล้วป่าวะเพื่อน โอ้เริ่มฟรีแล้ว จบแล้วมั้ง โอ้จบแล้วทุกคนมันไม่ไม่จ่ายแล้วนะ ไม่จ่าย โอ้โห ไม่คุ้มเลยว่ะ ห้าสิบสองหมุน ไม่แตก ไอ้บ้า โอเค สักครู่แล้วกันนะผมเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเกมก่อน สงสัยเราต้องมาลุยเกมอื่น เป็นบ้านหมาไม่ก็เวแล้วกันนะผม เกมเมื่อกี้ไม่แตกอ่ะ สิบสองบาทพอเบ็ด ไป อะไรของมันวะ รัวไปเลยอุ้ยสองอัน ขอเข้าฟรีเกมพอละ ทุนมาพันห้าแม่งออกไปไม่ถึง เกลือเกินทุกคน จะเข้าให้ไหมจ๊ะ จะเข้าให้ไหมจ๊ะ ผมว่า เละ โอ้โหไอหมาน้ำเงินมาเต็มเลยวะ ไม่มีวายคูณมา อือหือคิวเต็ม ผมว่าไม่มาแน่เลยวะ สิบสี่นาทีละ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย ไม่เข้าจริงๆเหรอวะ เรียบร้อยแล้วทุกคน เรียบร้อย โอเคครับผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เกลือ